สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาชมแอปเปิลกันนะคะ ต้นแอปเปิลนะคะ ต้นแอปเปิลนะคะ <laughs> แอปเปิล โอ้ย ฝนตก ฝนตกพามาชมแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเยอะมาก แอปเปิล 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 แฟนบอกว่าเป็นของหลวงนะคะ มันของหลวงจริงไหมเนี่ย ทำไมคนนี้เขามา ตัดเยอะนี่นะคะ ดกมาก แล้วก็ ต้นดก ดก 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 ดูกันแบบนี้ จะจะ โอ้ย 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 มีทุกต้นเลยนะคะ อืม โอ้ย โอ้ย เอา อ๋อ โอ้ย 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 นี่นะคะ ต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิล ที่นี่ Luleå สวีเดนนะคะ ทั้งนั้นเลยนะคะ นั่นนะ แอปเปิลเขียวก็มีนะคะ อันนี้แอปเปิลเขียวค่ะ อันนี้แอปเปิลเขียวนะคะ ดกมากเลยนะคะ ปีนี้ลูกจะโตนะคะ ทุกปีลูกเล็กๆนะคะ หรือว่าเราไม่ได้แวะเข้ามาดู ฝนตกแรงนะคะ ตก ฝนตก ฝนตก โอ้ เริ่มจะเย็นแล้วค่ะ อืม อืม แอปเปิลเขียวสวยมากเลยนะคะ แอปเปิลเขียว ลูกสวยๆ แอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียว โอ้โห นี่นะคะ ส่วนตัวก็กำลังจะพยายาม ปลูกอยู่นะคะ รองเท้าเปียกแล้วค่ะ เดินบนหญ้านะคะ รองเท้าเปียกแล้ว <laughs> สวยๆ สงสัยเจ้าของบ้านเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เราก็มาเบอร์เบอร์ ไม่รู้ของเขาหรือของหลวงนะคะเขาขอถ้าเขาไม่ให้เขา ก็คงบอกแล้วใช่ไหมคะ อืม นี่ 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 แอปเปิล แอปเปิล ตากฝนเลยนะคะ ลุ้นตากฝนเลยนะคะ อืม อันนี้แอปเปิลแดงนะคะ อันนี้แอปเปิลแดง ว้าว โอ้ มัน เห็นแล้วลูกเห็นผลแล้ว ว้าวว้าวว้าว ถ่ายวิดีโอเราก็สวยหน่อยนึงนะคะ ถ้าไลฟ์สดเนี่ยดูไม่ได้เลยนะคะโอ้อันนี้ ว้าว อืม นางชอบนะคะ นางชอบ โอ้ยมีทุกต้นเลยค่ะดก มากดกทุกต้นนะคะ ดกทุกต้นเลยค่ะ โอ้ยต้นนี้ยิ่งดก ต้นนี้ยิ่งดก ก็แปลกใจนะคะว่าแล้ว ทำไมสวีเดนก็ปลูกแอปเปิลได้ทำไมต้องไปนำเข้าด้วยนะคะ หรือว่ามันได้เฉพาะหน้าร้อน ต้นนี้สูงมากนะคะถ่ายมองไม่เห็นนะคะ ต้นนี้สูงมากสูงมากมาก ต้นนี้สูงมากต้นนี้ก็ สูงมากนะคะ อืมแอปเปิลนะคะ ว้าวว้าวโอ้ยเริ่มจะเปียกฝนแล้วนะเริ่มจะเปียกเดี๋ยวไปเอาร่มแป๊บ หนึ่งค่ะ กลับกล้องไม่ได้นะคะ โอ้ยรองเท้าก็เปียก เดี๋ยวจะไปซื้อ <laughs> โอ้ยเมื่อยแขน <laughs> โอ้ยเมื่อยแขน ถือถือกล้องมันไกลนะคะกล้องโทรศัพท์นี่หนักมากเลยนะคะ โทรศัพท์ iPhone นะคะ iPhone รุ่นใหม่ หนัก สะออนนะคะไม่ไม่อยากไปไหนเลย สะออนนะคะไม่อยากไปไหนเลย สะออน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 เด้สะออนหลาย สะออน โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สะออนแอปเปิล นี่ขนาดไม่ใช่ปลูกเองนะคะถ้าปลูกเองสงสัย ถ้าปลูกเองสงสัย จะทึ่งจะเป็นปลื้มไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ อายายาย อุ้ยเมื่อย เมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อย เมื่อยเมื่อยเมื่อย สีแดงสีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ นี่แอปเปิลแดงนะคะแอปเปิลแดง แอปเปิลแดง เดี๋ยวนะคะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า โอ้ยนับไม่ถูกเลยค่ะแป๊บนึงนะคะเพราะว่าเขาเรียงไม่เท่ากันสองสี่ หก แปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดก็สิบเก้านะคะ สิบเก้าต้น สิบเก้าต้น อืม โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สรัญญาด้วยนะคะโอ้ แอปเปิ้ลลูกใหญ่ๆสวยๆโอ้สรัญญาทำอะไร ฝนเปียกโทรศัพท์หมดแล้วนะคะ อืม อืม ความสุขเล็กๆแบ่งปันความสุขนะคะ แบ่งปันใครชอบต้นไม้ชอบผลไม้ ตามมาชมกันเลยค่ะ ตามมาชมกันเลยค่ะ นี่นะคะนี่ก็อีก นี่ก็อีกอ่ะไปแล้วค่ะ บ๊ายบายแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะอุ้ย สักสิบนาทีนะคะสักสิบนาทีฝนตกแรงมาก เริ่มฝนตกแรงๆแล้ว ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้โอ้ต้นนี้ เดี๋ยวเขาจะเสียใจนะคะ <laughs> เยอะทุกต้นเลยนะคะดกมาก อากาศร้อน <laughs> ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ